Nicky FIFA Point and Coin จำหน่าย FIFA Point และ FIFA Coin ราคาถูกถูก ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผม KORRAeiei นะ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับผมวันศุกร์ก็ FUT Champions Weekend ครับผมสุดสัปดาห์ของรางวัลก็ไปดูกันเลยว่า ไอสัตว์มึงขับบอก <laughs> แม่งขับรถเสียงดังที่หมายก็ได้โกหนึ่งครับผมของรางวัลสัปดาห์นี้ mega pack มันพลาดครับผมมันพลาดครับผมมันได้สิบเจ็ด win ครับน่าเสียดายน่าเสียดายขาด win เดียว มันพลาด <coughs> วันแรกแพ้ไปสามเกม วันแรกวันเดียวแพ้ไปสามเกมโอเคไปดูว่ามีนักเตะคนไหนน่าสนใจบ้าง Team of the Week สัปดาห์นี้บอกเลยเลยว่ามันไม่ค่อยแพงครับผมไม่ค่อยแพง อีคาดี้เนี่ยเป็น walk out ตัวเดียวในสัปดาห์นี้ราคาไม่ถึง สองแสน ครับผม เดปายก็ไม่ถึง สองแสน มาเนก้านี่เผลอๆไม่ถึงแสน ก็มีเอเมชานครับผมแพงสุด อันนี้ส่งตัวพรีเมียร์ <laughs> อันนี้ส่งพรีเมียร์ลีกไอสัตว์สี่แสนครับผม แล้วเป็นลีกอื่นไม่แพงขนาดนี้หรอกเบเนเตียไม่ไม่น่าสนใจครับผมอาทิตย์นี้ inform เรียกได้ว่าเข้าขั้นแย่เลยครับผมแต่ว่าแต่ว่ามันจะมีตัวชูโรงอื่นๆเนี่ยนะมันอยู่ไหนวะนี่ครับผม การ์ดพิเศษมากมายหลากหลายครับผมไอ้นี่อะไรเนี่ยการ์ดเขียวเหรอของไอร์แลนด์ Man of the Match นี่โอ้โหแต่ละตัวโคตรแพงเลยครับผม แล้วก็ข้ามมานี่เลยครับผม Man of the Match ของยูฟ่าคือ สะเดาสะเดาผมทำผมมีแพ็คพิเศษ rate แปดสองทำไว้โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกัน เอาเอาแปดสอง rate ก่อนแล้วกันสามใบผมทำไว้เล่นๆขำๆกลัวแพ็คมันจะน้อยไงโอเคมา ไปเลย น้ำจิ้มไหมแพ็คพวกนี้นี่น้ำจิ้ม ไม่ได้เฮี้ยอะไรหรอกรู้อยู่แล้ว มาต้าแปดสิบสองพอดีด้วยนะแพงกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้ครับ ไม่ใช่แพงกว่านี้เอาซ้ำอีกซ้ำขาย ขี้เกียจสับไอสัตว์ขี้เกียจไปสับตัวเสียเวลา โอเคใบที่สองไป การ์ดเขียวก็ได้เฮ้ยไอสัตว์ เจ้า ไอเจ้ามาริโอ เก็บไปไม่ซ้ำเก็บไม่ซ้ำเก็บครับผม เก็บไว้เป็นอะไรเอาไว้ทำ ไปเปิดไปเลยเฮียไม่ได้เฮียอะไรหรอก แม่งเอ้ย มาติป มาติปช่วยมาติป นู้นมาติปแปดสามเนอะปกติแปดสองนะ โอเคมา Premium Gold Player Pack แพ็คสองหมื่นห้าผมจัดไปเลยไม่เสียเวลาจัดไปเลย เฮ้ย ห่วยแตกยังวะ ไข่วะเนี่ยสมาริต สมาริต้าไข่วะไอ้เหี้ย โอ้ย เหี้ยเอ้ยแล้วเสือกซ้ำอีกขายแดก ขายแดก ไปแพ็คสองหมื่นห้าแพ็คที่สองครับผม กาเขียวหน่อย กาเขียวไหม ยากเหลือเกินไอ้เหี้ย อืม บาเลโฮ ซ้ำก็ขายครับผม รวดเร็วเหลือเกิน มาเมกาแพ็ค ขอเด็ดขอเด็ด สาม สอง หนึ่ง การ์ดเขียวมาลูกพี่หน่อย การ์ดเขียว เบลลาบี้ไอสัตว์ ซ้ำอีกนะฮะเบลลาบี้ อืม อืมอืม ขายแม่งเลยซ้ำอะเหยียดเก็บ ไปไปไปเปิดแพ็คเสียตังค์ดีกว่าไปไม่ได้เฮเลยไอ้สัตว์เอ้ย อ่าอะไรเนี่ย Electric Elect Electrum Player Pack อะไรเนี่ย สิบสองโก หกแลอ๋อ เงินหกโกหกสุ่มหกแลไม่เป็นไรมาเปิดเปิดแม่งไปเปิดเปิดแม่งไป เปิดเปิดแม่งไป เอาให้ลั่นหน่อยเอาให้ลั่นหน่อย มาอีกแล้วเซอร์จิโรเบโต้นี่ตัวที่สองแล้วครับผม ตัวที่สองแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมไม่มาเป็นตัวอื่น ทำไมไม่มาเป็นตัวอื่น ไอ้เหี้ยสามหมื่นเท่านั้นนะตอนเนี้ย สามหมื่นเท่านั้นนะเต็มที่ไอ้เหี้ยทำไมไม่มาเป็นตัวอื่นวะ ทำไมไม่มาเป็นตัวอื่นวะ อ่ะกูขาย ราคาราคาฉันมิดเลยสัตว์สามหมื่น กูขายสามหมื่นไปเลยไม่มาเป็นตัวอื่นวะเซอร์จิโรเบโต้ไอ้สัตว์ กูมีแล้วไม่ได้อีกโฮเดส เปิดเปิดอีกเฮ้ยไอ้สัตว์ การ์ดเขียวหน่อยการ์ดเขียว ไป การ์ดเขียว ลานซินี่ ซ้ำเลยเฮียมีอยู่แล้วเอาไม่มีนี่หว่าโอ้โหแรงเงิน บานเลยสัตว์ เปิดอีก เปิดอีกการจะเปิดอีกสักสามแพ็คสักแสนหนึ่งอีกสักสามแพ็คอีกสักสามแพ็ค ขอลั่นหน่อยขอลั่นหน่อยขอลั่นหน่อย ไม่ walk out อ่ะ การเขียวก็ไม่มีไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้การเขียวสักใบเลยสัตว์ ลามี่ โคตรกากเลย กากชิบหาย โอ้ยเน่าแท้เนาะเน่าแท้เนาะ มามา ขาเขียวหน่อยขาเขียวขาเขียวไหม เขียว เขียวโค้ง พอแล้วสัตว์พอแล้ว พอแล้วเหี้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว ไอ้เหี้ยเฮ้ยพอแล้วสัตว์ แม่งเอาเงินไปปาทิ้ง โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยใครไม่กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยใครไม่กดถูกใจ FANPAGE รบกวนกดถูกใจ FANPAGE ด้วยครับผมก็ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวว่ากันใหม่โอเคครับผมขอบคุณทุกคนมากครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบาย